เมื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เลี้ยงลูกหมาที่คนให้มาบอกว่ามันคือของขวัญจากป่า แต่ทว่ามันคือหมาป่าที่คนในหมู่บ้านรังเกียจและตามล่า เธอจึงต้องหาวิธีช่วยมันให้รอดพ้นและอยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Vicky and Her Mystery ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาในป่าที่เมืองแคนทัน ประเทศฝรั่งเศส มีครอบครัวหมาป่ากำลังเลี้ยงดูลูกๆของมัน ขณะนั้นได้มีกลุ่มนักล่าเข้ามาในป่า พวกมันจึงพากันวิ่งหนีและซ่อนตัว แต่ทว่าลูกมันตัวหนึ่งเกิดหลงทาง แล้วพ่อหมาป่าก็ถูกนักล่าคนหนึ่งยิงปืนใส่ แต่มันยังรอดและวิ่งหนีไปได้อย่างหวุดหวิด เวลานั้นลูกหมาป่าที่หลงทาง ได้แต่แอบมองดูกลุ่มนักล่าอยู่อย่างหวาดกลัวตัดมาบนรถคันหนึ่ง สเตฟาน ศัลยแพทย์พ่อเลี้ยงเดี่ยว กำลังขับรถมุ่งหน้าพาวิกตอเรีย ลูกสาวเพียงคนเดียววัย 8 ขวบไปที่บ้านบนเขา หลังจากภรรยาเสียชีวิตไป เขาก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่ การจากไปของภรรยาส่งผลให้วิกตอเรียไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย ซึ่งสเตฟานก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าต้องใช้เวลาเยียวยาใจลูกเท่านั้นเมื่อขับรถมาถึง สเตฟานก็ขนของเข้าบ้าน ส่วนวิกตอเรียก็หิ้วกระเป๋าของตัวเองขึ้นไปเก็บตัวอยู่บนห้อง สเตฟานรื้อของในกล่องออกมา พบกับรูปถ่ายของภรรยาก็ยิ่งทำให้รู้สึกคิดถึงเธอมากขึ้น จากนั้นเขาก็เอากล่องใส่ของมาให้ในห้องวิกตอเรีย พร้อมเปิดหน้าต่างเพื่อให้ดูวิวด้านนอก เป็นเวลาเดียวกับที่เทียรี่ ลุงของวิกตอเรียขับรถเข้ามาพอดี ทำให้เธอรีบวิ่งลงไปหาเทียรี่ที่รถด้วยความดีใจ ดูเหมือนลุงกับหลานจะรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี เทียรี่ชื่นชมบรรยากาศของบ้าน ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามและน่าอยู่ เขาอยู่กินมื้อเย็นกับสองพ่อลูก เมื่อส่งวิกตอเรียเข้านอนแล้ว เทียรี่ก็เดินทางกลับ โดยบอกกับสเตฟานว่าจะมาที่นี่ในทุกๆสุดสัปดาห์ เช้าวันต่อมา สเตฟานก็เตรียมจะออกไปขับรถ และเดินเล่นบนเขารับอากาศบริสุทธิ์ โดยชวนวิกตอเรียไปด้วย แต่ก็คิดว่าลูกสาวคงจะอยากอยู่บ้านมากกว่า จึงไม่บังคับและตามใจเธอ แต่แล้ววิกตอเรียก็ตัดสินใจไปกับสเตฟาน ทั้งสองขับรถมาจอด จากนั้นก็เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ จนมาถึงยอดเขา สเตฟานบอกกับลูกสาวด้วยความเศร้าและคิดถึงว่าที่ตรงนี้เขาเคยมากับแม่ของเธอ วิกตอเรียไม่พูดอะไร แต่เข้าไปโอบกอดผู้เป็นพ่อไว้ เพราะเธอเองก็เข้าใจความรู้สึกของเขาเช่นกัน จากนั้นทั้งสองก็เดินต่อเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าจะพากันหลงทางซะแล้ว สุดท้ายก็มาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าของก็คือบรูโน่ ชายชราผู้ที่ให้การต้อนรับทั้งสองอย่างใจดี ที่นั่นวิกตอเรียได้เจอกับลูกหมาตัวหนึ่ง เธอลูบหัวมัน และรู้สึกถูกชะตาเป็นอย่างมาก จึงถามชื่อ บรูโน่บอกว่ามันชื่อมิสแตร์ แล้วอุ้มมันยื่นให้กับวิกตอเรีย บอกว่านี่คือของขวัญจากป่า จากนั้นบรูโน่ก็ขับรถมาส่งทั้งสองที่รถของพวกเขา โดยวิกตอเรียได้แอบเอาเจ้ามิสแตร์ที่บรูโน่ให้ไว้ใส่ในกระเป๋า ขณะนั้นแม่หมาป่าตัวหนึ่ง ได้จ้องมองดูพวกเขาจนลับตา เมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้านวิกตอเรียก็รีบเอามิสแตร์ออกจากกระเป๋าให้มันอยู่แต่ในห้องเมื่อพ่อมาเรียกกินมื้อเย็นเธอก็รีบเอามันซ่อนไว้ในกล่องคืนนั้นวิกตอเรียนอนอยู่กับมันอย่างอบอุ่นเช้าวันต่อมาวิกตอเรียต้องไปเรียนหนังสือจึงเอามิสแตร์ซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าสเตฟานมาส่งที่โรงเรียนซึ่งเป็นวันแรกในการมาเรียนที่นี่ของเธอมีผู้ชายคนหนึ่งดูท่าทางน่ากลัวสเตฟานจึงพูดหยอกกับลูกสาวว่าชายคนนี้ดูเหมือนฆาตกรต่อเนื่องจริงๆวิกตอเรียจึงถามว่าฆาตกรต่อเนื่องคืออะไรคำถามนี้ทำให้สเตฟานรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากเพราะวิกตอเรียที่ไม่ยอมพูดมานานแต่วันนี้เธอพูดกับเขาแล้วเขาจึงขอให้เธอพูดซ้ำๆให้ฟังอย่างไม่รู้สึกเบื่อจากนั้นเขาก็เดินกลับมาที่รถอย่างอารมณ์ดีและได้ทักทายรู้จักกับแอนนาหญิงสาวที่มาส่งลูกชายที่โรงเรียนเหมือนกันตกเย็นเมื่อสเตฟานไปรับวิกตอเรียกลับจากโรงเรียนเธอก็รีบวิ่งขึ้นไปบนห้องเพื่อมาดูมิสแตร์ด้วยความคิดถึงและเป็นห่วงซึ่งมิสแตร์ก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่แล้วเมื่อสเตฟานจะมาเก็บเสื้อผ้าในห้องของวิกตอเรียไปซักเขาก็เจอกับมิสแตร์เข้าอย่างจังวิกตอเรียสารภาพว่าได้มิสแตร์มาจากบรูโน่ซึ่งบอกว่ามันคือของขวัญจากป่าและขอร้องผู้เป็นพ่อเลี้ยงมันเอาไว้สเตฟานที่เห็นว่าลูกสาวที่เคยเอาแต่เก็บตัวอยู่กับความเศร้าไม่พูดจากับใครแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเมื่อมีมิสแตร์จึงอนุญาตให้เลี้ยงมันได้และยกหน้าที่ดูแลรับผิดชอบมันให้กับเธอทำให้วิกตอเรียรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นมาวิกตอเรียกับมิสแตร์ก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขวิกตอเรียเขียนเล่าเรื่องราวของมิสแตร์ที่หน้าชั้นเรียนอย่างภาคภูมิใจและเป็นที่สนใจของเพื่อนๆที่ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเธอในเช้าวันหนึ่งสเตฟานก็พามิสแตร์มาส่งวิกตอเรียที่โรงเรียนเพื่อเปิดตัวให้เพื่อนๆได้เห็นซึ่งทุกคนก็พากันเข้ามาทักทายพูดคุยเล่นกับมันอย่างอารมณ์ดีเมื่อแอนนาได้เห็นมิสแตร์ที่มีอุ้งเท้าที่ใหญ่มากในฐานะที่เธอทำงานด้านการอนุรักษ์จึงแนะนำให้เขาพามันไปฉีดวัคซีนและตรวจดูว่ามันเป็นพันธุ์อะไรพร้อมเอาเบอร์โทรที่อยู่สำนักงานให้ระหว่างที่สเตฟานขับรถกลับบ้านก็เจอกับกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ที่ออกมาประท้วงต่อต้านหมาป่าชายคนหนึ่งเอาใบปลิวยื่นให้สเตฟานและเหลือบเห็นมิสแตร์ในรถเย็นวันนั้นเทียรี่มาที่บ้านสเตฟานพวกเขากินมื้อเย็นกันอย่างสนุกสนานเทียรี่แสดงความยินดีกับสเตฟานที่ตอนนี้วิกตอเรียกลับมาร่าเริงและดูจะมีความสุขมากๆคืนนั้นแม่หมาป่าก็ยืนมองมาที่บ้านของสเตฟานอยู่ไม่ห่างวันต่อมาสเตฟานก็บังเอิญเจอกับแอนนาที่หน้าร้านขายของแอนนาจึงถามเรื่องมิสแตร์เมื่อเดินมาที่รถเธอก็เห็นมิสแตร์และบอกสเตฟานว่าลักษณะของมันคล้ายหมาป่าทำให้สเตฟานเกิดหวั่นใจขึ้นมาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็จะเลี้ยงมันไม่ได้จึงเลี่ยงขอตัวกลับทันทีตัดมาที่ฟาร์มแกะตอนนี้กลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ก็สำรวจเจอรอยเท้าที่พบในฟาร์มที่สงสัยว่าน่าจะเป็นหมาป่าพวกเขาพะวงเรื่องความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงจึงออกค้นหาล่าตัวหมาป่าทันทีในขณะที่ตอนนี้ที่บ้านของสเตฟานมิสแตร์ก็ส่งเสียงหอนออกมาตามสัญชาตญาณของมันทำให้แม่หมาป่าที่เฝ้าดูอยู่ไม่ห่างรู้ในทันทีว่าลูกมันอยู่ที่นี่สเตฟานทำบ้านให้กับมิสแตร์เพราะเห็นว่าตอนนี้มันตัวเริ่มโตมากแล้วแต่แล้วชายผู้เลี้ยงสัตว์ก็ขับรถมาที่บ้านของสเตฟานแล้วก็วนรถกลับออกไป สเตฟานบอกกับวิกตอเรียว่าเขาคงขับรถมาผิดทางเท่านั้น คืนนั้นมิสแตยังคงมานอนกับวิกตอเรียเหมือนเดิม ถึงแม้สเตฟานจะทำบ้านให้มัน แต่มันก็ผูกพันและเคยชินกับการนอนกับวิกตอเรียมากกว่า สเตฟานจึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลยในวันหยุดสุดสัปดาห์ เทียรี่ก็มาที่บ้านสเตฟาน และพากันไปเดินเล่นบนเขา โดยมีมิสแตนำทางไปเรื่อยๆ แต่แล้ววิกตอเรียก็ได้เผชิญหน้ากับแม่หมาป่า ที่จ้องมองเธอจนรู้สึกกลัว สเตฟานรีบบอกให้ค่อยๆ ถอยห่างออกมาอย่างช้าๆ เธอทำตามที่บอก ไม่นานนักมิสแตก็วิ่งเข้ามา มันจ้องมองแม่หมาป่าที่มองมันมาเช่นกัน จากนั้นแม่หมาป่าก็วิ่งหายไป สเตฟานจึงตัดสินใจพามิสแตไปที่สำนักงานของแอนนา ในที่สุดแอนนาก็เอาผลตรวจมาให้เขาว่ามิสแตคือหมาป่า 100% มันคือหมานักล่าที่อันตราย ซึ่งไม่สามารถเลี้ยงได้ และจำเป็นต้องเอาตัวมันไว้ เพื่อส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ สเตฟานที่สงสารลูก จึงขอเวลาแอนนากับเรื่องนี้ เพื่อให้วิกตอเรียได้มีเวลาร่ำลาทำใจกับมิสแตก่อน แอนนาใจอ่อนยอมให้พามิสแตกลับบ้านไป แล้วเอาเบอร์โทรเจ้าหน้าที่ที่จะรับตัวมิสแตให้กับสเตฟาน เพื่อให้เขาโทรให้มารับตัวมิสแตในวันพรุ่งนี้แทนวันต่อมา สเตฟานตัดสินใจซ่อนตัวมิสแตไว้ในห้องเก็บของ ในขณะที่มีหมาป่าตัวหนึ่ง ได้กระโจนเข้าจู่โจมฝูงแกะในฟาร์มของผู้เลี้ยงสัตว์ เมื่อถึงวันฮาโลวีน สเตฟานกับวิกตอเรียต้องไปร่วมงานที่โรงเรียน ชายผู้เลี้ยงสัตว์ก็มาที่บ้านของสเตฟานอีกครั้ง เพื่อตามหาหมาป่าที่ฆ่าแกะที่ฟาร์มของเขา และถามหาหมาที่สเตฟานเลี้ยง สเตฟานจึงบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้เลี้ยงหมาแล้ว จากนั้นก็ขอตัวไปงานโรงเรียนทันที แต่ทว่าชายคนนั้นกลับมาที่บ้านสเตฟานพร้อมเพื่อนอีกครั้งพวกเขาค้นหาจนเจอกับมิสแตนในห้องเก็บของ แล้วโทรบอกแอนนาทันที ขณะที่แอนนากำลังร่วมงานโรงเรียนอยู่กับสเตฟาน เธอจึงรู้สึกโกรธที่สเตฟานไม่ทำตามที่รับปากกันไว้ ดังนั้นแอนนาจึงพาเจ้าหน้าที่ไปรับตัวมิสแตนด้วยตัวเอง ตามหน้าที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สร้างความเสียใจให้กับวิกตอเรียเป็นอย่างมาก คืนนั้นวิกตอเรียเก็บเอาเรื่องนี้ไปฝันร้ายจนสะดุ้งตื่นกลางดึก ซึ่งสเตฟานได้แต่เข้ามาปลอบโยนลูกด้วยความสงสารเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวและหิมะตก เทียรี่ได้มาที่บ้านพร้อมของขวัญและอาหารเพื่อฉลอง แต่บรรยากาศกลับไม่โอเค เพราะวิกตอเรียนั้นยังจมอยู่กับความเศร้า และไม่มีความสุขเอาซะเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง สเตฟานก็พาวิกตอเรียไปฟังการประชุมหารือของเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ และกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์เกี่ยวกับหมาป่า เพื่อหวังจะให้ลูกสาวเข้าใจอะไรมากขึ้น ซึ่งกลุ่มผู้อนุรักษ์ก็อยากจะอนุรักษ์หมาป่าไว้ และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน แต่กลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ไม่เห็นด้วย เพราะมองว่ามันคือสัตว์นักล่าอันตรายที่ทำร้ายฆ่าสัตว์เลี้ยงของพวกเขา ถึงแม้พวกเขาจะได้รับเงินชดเชย แต่มันก็ไม่คุ้มและเทียบไม่ได้กับชีวิตสัตว์เลี้ยงที่พวกเขารัก จึงจะแก้ปัญหาด้วยการออกล่าจัดการกับหมาป่าเอง ดูเหมือนการเจรจายังหาข้อยุติไม่ได้ แต่วิกตอเรียยังคงยืนยันว่ามิสแตไม่ใช่สัตว์ที่อันตราย มันคือสัตว์เลี้ยงของเธอ ในวันหนึ่งที่โรงเรียน ขณะที่ครูใหญ่กำลังนั่งพูดคุยกับวิกตอเรียเกี่ยวกับเรื่องหมาป่าอยู่นั้น วิกตอเรียได้ขอตัวมาเข้าห้องน้ำแต่แล้วก็เจอกับมิสแตร์เธอรู้สึกดีใจมากที่มันกลับมาหาเธอ จึงไม่รอช้ารีบพามันไปซ่อนตัว เพราะกลัวว่าหากกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์มาเห็นเข้า มันจะเป็นอันตรายแน่ๆ ทั้งสองวิ่งเข้ามาในป่าและขึ้นไปบนเขา ในตอนนี้มิสแตร์นั้นโตเป็นหมาป่าที่สมบูรณ์เต็มที่และสง่างามมากตัดมาที่สเตฟานกำลังพูดคุยกับเทียรี่ ไม่นานนักแอนนาก็มาบอกข่าวให้ทั้งสองรู้ว่ามิสแตร์ได้หายไปจากอุทยาน เป็นเวลาเดียวกับที่ครูใหญ่ก็โทรมาแจ้งสเตฟานว่าวิกตอเรียหายไปจากโรงเรียน และมีคนเห็นว่าเธอเดินไปที่อุทยานกับหมาป่าตัวหนึ่ง สเตฟานจึงรีบไปที่นั่นทันทีตัดมาที่วิกตอเรียตอนนี้ ได้เดินมากับมิสแตนและเจอกับฝูงหมาป่าครอบครัวของมัน ในขณะที่หิมะก็เริ่มตกมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมอากาศที่หนาวเย็น จนเธอทนแทบไม่ไหว ทางฝั่งสเตฟานก็เดินตามหาวิกตอเรียด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้เขาก็เจอกับมิสแตร์ที่ดูเหมือนมันจงใจจะมารอเขาเพื่อพาไปหาอะไรบางอย่าง เมื่อสเตฟานเดินตามมันมา ก็เจอกับวิกตอเรียที่นอนหนาวอยู่ จึงรีบเข้าไปอุ้ม และพาไปที่บ้านของบรูโน่ที่อยู่ใกล้จุดนั้น ขณะที่มิสแตร์ก็เดินตามมาส่งด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน บรูโน่ให้การต้อนรับและช่วยเหลืออย่างดี เช้าวันต่อมาเทียรี่กับแอนนาก็ตามมาสมทบที่บ้านบรูโน่ พวกเขานั่งพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และวิกตอเรียก็ยอมรับว่ากล้าเดินขึ้นมาที่อุทยานเพียงลำพัง เป็นเพราะเธออยากช่วยมิสแตร์ให้รอดพ้นจากการถูกตามล่าจากกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ และในวันนี้เธอก็มั่นใจว่ามันจะกลับมาหาเธออีกอย่างแน่นอน สเตฟานบอกกับลูกสาวว่าตอนนี้มันอาจจะอยู่กับครอบครัวของมันบนภูเขานั่นก็ได้ และการอยู่ที่นั่นก็เป็นผลดีกับตัวมันที่สุดแล้ว แต่แล้วมิสแตร์ก็กลับมาหาวิกตอเรียจริงๆ เมื่อวิกตอเรียมองเห็นมัน เธอก็รีบวิ่งไปหาทันที แต่ทว่าชายผู้เลี้ยงสัตว์ที่มองเห็นมิสแตร์ก็ได้ลั่นไกยิงใส่มันจนล้มลง ทำให้วิกตอเรียกรีดร้องออกมาอย่างตกใจ และเข้ามาดูมันด้วยความเป็นห่วง ขณะที่สเตฟานก็วิ่งตามมาดูด้วยความเป็นห่วงวิกตอเรียเช่นกัน คนเลี้ยงสัตว์เข้ามาขอโทษ แต่สเตฟานก็ซัดไปที่หน้าเขาด้วยความโกรธ ที่การยิงของเขาอาจพลาดเป็นอันตรายต่อลูกสาวเขา หรือต่อคนอื่นตรงนี้ก็ได้ เมื่อเห็นว่าลูกกระสุนโดนเข้าที่ขาของมิสแตร์และมันยังไม่ตาย พวกเขาจึงรีบพามันเข้ามาในบ้าน และสเตฟานก็ทำหน้าที่ผ่าเอากระสุนออกให้มัน จากอุปกรณ์เครื่องมือที่บรูโน่มี ในที่สุดการผ่าตัดก็ผ่านไปด้วยดี และมิสแตร์ก็ปลอดภัย วิกตอเรียรู้สึกโล่งอกและดีใจมาก ในเวลาต่อมามิสแตร์ก็หายเป็นปกติ และในตอนนี้แอนนาก็บอกข่าวดีกับทุกคนว่าหาที่อยู่ปลอดภัยให้กับมิสแตร์ได้แล้ว ซึ่งทางการกับกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ตกลงกันได้ สร้างความสบายใจให้กับสเตฟาน เหลือเพียงวิกตอเรียที่ต้องทำใจหากพามันไปในที่ของมัน ในที่สุดวิกตอเรียก็ตัดสินใจพามิสแตร์มาในที่ที่แอนนาบอก เธอเข้าใจและรู้ดีแล้วว่ามันต้องกลับสู่ธรรมชาติอยู่ร่วมกับฝูง วิกตอเรียพูดคุยกับมิสแตร์ก่อนจะจากกันด้วยความเศร้า และบอกกับมันว่าจะไม่มีวันลืมมันเด็ดขาด จากนั้นเธอก็ปลดปลอกคอมันออก ไม่นานนักก็มีฝูงหมาป่าวิ่งมา วิกตอเรียจึงบอกให้มิสแตร์กลับไป และไปสร้างครอบครัวของมัน มิสแตร์วิ่งเข้าไปหาฝูง โดยมีวิกตอเรียมองดูด้วยความยินดี ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่รู้สึกชื่นชมยินดีไม่แพ้กัน จากนั้นวิกตอเรียก็เดินมาบอกกับสเตฟานว่า ตอนนี้เธอพร้อมจะกลับบ้านแล้ว ทุกคนจึงพากันเดินทางกลับ ในขณะที่มิสแตร์ก็วิ่งเล่นอยู่กับฝูงอย่างมีความสุข แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังเด็กครอบครัวผจญภัยที่สนุก อบอุ่นน่ารักมากๆทีเดียวค่ะ แฝงข้อคิดให้เราว่า แท้ที่จริงแล้วการอยู่ตามวิถีทางธรรมชาติของสัตว์ป่า ก็คือสิ่งที่ปลอดภัย และดีที่สุดสำหรับมันแล้วนั่นเองนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ